สั่งของจาก shein มาค่ะ สั่งอะไรมาเยอะแยะเนาะไปดูกัน แปรงสีฟัน แปรงสีฟัน หวี หวีผม อันนี้ชุด โอ้ อันนี้คือ เขาบอกว่าเซรั่มวิตามินซี อันนี้คืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นแป้ง เป็นแป้งค่ะ สวยหรูเลย สวยเลยค่ะ สวย เออ นี่ก็เป็นกระเป๋า อันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ นี่เป็นหมวกคลุมผมเวลาอาบน้ำ หมวกคลุมผมเหมือนกัน อันนี้ที่ใส่กล่องยาสีฟัน ยาสีฟัน แปรงสีฟัน อันนี้ตัวทำความสะอาด ในโถส้วม ให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็เอาใส่ในโถส้วม แล้วก็กดชักโครก มันจะได้กลิ่นหอม ซื้อมาสองแบบนี้ เออ อันนี้จำไม่ได้คืออะไร อ๋อ ฟอกสำหรับคิ้ว ก็คิ้วเหมือนกัน และอันนี้ของ เอ่อ ทำที่คีบผม ที่คีบผม สวยเนาะ สี สีสวยดี อันนี้ไฟอัตโนมัติ อันนี้แกะไปใช้ละ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกัน นี่หมวก หมวกแก๊ป หมวกแก๊ป อันนี้คือที่ล้างจมูก เสร็จแล้ว ไม่ แค่นี้